สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ ออก 6 ตัว 181 541 นะครับ 541 กับ 15 จะให้เป็นระบบแบบ 4 ตัวนะครับ แอดให้เด่นลูกวิ่งไปที่ 1 กับ 9 นะครับ เข้าเด่นลูกวิ่งหลัก 1 นะครับ และในตารางชุด 18 ประตูหลัก 1 ก็มี 14 กับ 15 นะครับ 15 เป็นตัวกลับนะครับ 14 เป็นตัวกลับนะครับ ผลออก 541 กับ 15 นะครับ ตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาชุด 18 ประตูนะครับ ของงวดวันที่ 29 สิงหาคม 2568 นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยลาวพัฒนาชุด 18 ประตูนะครับ ก็จะมี 9 นะครับ หลัก 9 ก็จะมี 96 97 92 93 94 95 นะครับ จะตัดให้หลักละ 6 ตัว ต่อไปก็จะเป็นหลัก 0 นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น 0 ก็จะมี 06 07 02 03 04 05 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก 1 นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาชุด 18 ประตูจะมี 3 หลักนะครับ มีหลัก 9 หลัก 0 หลัก 1 ไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นรูดวิ่งคิดคำนวณจากกำลังวันกับสถิติย้อนหลังนะครับ เด่นรูดวิ่งก็จะมีเด่นรูดวิ่งที่ 1 กับ 6 นะครับ 1 ก็จะมี 16 17 12 13 14 15 นะครับ 6 ก็จะมี 96 06 16 เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน สามตัวก็จะมี 716 417 712 906 นะครับ 4 ชุดเด่น 2 ตัวเด่นก็จะเป็น 16 17 12 แล้วก็ 06 นะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ